สวัสดีครับมื้อนี้กะมาอยู่ในบ้านนะพี่น้องครับ กะ มาเบิ่งเครื่องยกมันนะครับพี่น้องกะเครื่องมือเกี่ยวกับการเกษตรคือเก่านะครับกะเป็นเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ สามารถยกมันยกไม้ยกไหลยกอ้อยได้นะครับ อันนี้กะกำลังที่ ไอ้นี่ครับไปส่งลูกค้านะครับอยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้องสุดไปสุดไป เยกเยก โว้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 พอ มันสูงกว่ารถสิบล้อแล้วนะนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิปล่อยเบิ้งนะครับอันนี้คือ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็พร้อมส่งแต่ว่าก็เหลือแต่พ่นสีนะครับ นะครับ ก็ราคาเป็นกันเองนะพี่น้องก็ เป็นเครื่องมือที่ว่า เฮาบ่ต้องไปเสียเงินแสนนะครับบ่ต้องไปซื้อปุ้งกีนะครับราคาของปุ้งกีนะครับ กะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าต่อขายอยู่กับกับหลายบาทนะครับบ่ต่ำกว่า หกหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นปุ้งกีมันก็เฮ็ดให้คนเมื่อยคือเก่าแต่ว่าตัวนี้มันเป็นระบบปล่อยเองนะครับ กะราคาก็ตาม ไอ้จังหวัดนะครับกะเริ่มต้นที่สองหมื่น สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้าสองหมื่นขึ้นไปนะครับ ราคานะครับ อันนี้เป็นระบบปล่อยเองนะครับ อันนี้ก็ที่ที่ทดสอบให้เบิ่งอันนี้ลุยตุก ลุยตุกเนื่องเนื่องเอาตลับเมตรมาด้วย บ้าเนื่องตลับเมตรไหมพี่น้องเขาเบิ่งด้วย นะครับ ยกยกให้พี่น้องนะครับอันนี้ก็บ่ทันได้ถอดอันนี้ห่วงห่วงสวนนะครับ ขึ้นสุดสุดเลย นะครับโอ้พอค่อยมันสูงแห้งแล้วปล่อยปล่อยปล่อย เอาบอกปล่อย บอกปล่อยนะบ่ได้วัดบอกเอาลง <laughs> คนขับบ่ทันได้คล่องต้องต้องต้องคล่องจักน้อยนะครับนะครับนะครับเอาอีกเอาอีกเอาอีก เออนะครับอันนี้คือ กระบอกเดียวนะครับบ่จำเป็นต้องใส่สองกระบอกดอกพี่น้องกระบอกเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วนะครับเพราะว่าเฮา เฮาสิได้ เอารถไถเฮาน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ แรงจักน้อยนะครับคนรีวิวก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ นะครับ เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เดี๋ยวสิวัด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 ลุยตุก เดี๋ยวขับมาใส่ลุยตุกคันนี้แต่ว่าบ่ต้องเทเด้อเอาว่ามาวัดมาวัดความสูงกับลุยตุกคันนี้เสือ นะครับ
ปลอดภัยน้ำแข็งปลอดภัยแล้ว
ครับบัดนี้ก็สิยกให้เบิ้งนะครับหนึ่งหนึ่งเบ้าหนึ่ง จักสุรถคันนี้ลุยตุกนะครับจักตันลุงหนุ่มคันนี้ ใส่ได้จักตัน
ใช้ได้ชั้นบัญญัติกับหกตันสามครับ
หกตันสามนะครับนี่ลุยตุกนะครับจากจากไล่ไปหาพื้นอันนั้นเลย เพื่อเพื่อว่าบองพร้อมบองบองเลยแต่ว่าเขาบองบองประมาณ นี่นี่บองบองประมาณนี้แหละครับ
สามเมตรนะ
บองนี่คือเอาสามเมตรนะครับ
สามเมตร
สามเมตรอันนี้คือลุยตุกคันนี้สามเมตรนะครับ
คุณคุณลังคุณลัง
ได้ถ้าเท้าบองนี่ประมาณเจ็ดตันนะครับรถคันนี้ลุยตุกคันนี้เจ็ดตันนะครับ เอายกมายกใส่เทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งดู โอ้ นะครับ นี่ครับท่านี้ก็สุยกสุดเลยบัดนี้ยกลองลองยกสุดด้วย บ่ต้องปล่อยยกยกสุดพูดนะครับพี่น้องเลยรถสิบล้อสุดเลยเอาสุดเลย ยกสุดเลย นะครับสูงก็รถสูงก็รถคันนี้ประมาณสองเมตรนะครับ ประมาณห้าเมตรนะครับได้ยกยกได้ห้าเมตรห้าเมตรกว่านะครับ
สิบล้อหกล้อได้ได้นะ
รถหกรถสิบล้อประมาณ สี่เมตรเนาะสี่เมตรแต่ว่าคันนี้ยกได้ประมาณห้าเมตรกว่านะครับยกยกขึ้นด้วยยกสุดยกสุด นะครับ โอเคนะครับถอยออกไปที่นี่ถอยออก อย่าไปปล่อยนะครับไปปล่อย อุ้ยอุ้ยหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาออกรถมาหลายปีแล้วครับเขา
นะครับคนรีวิวกะ สวีทสวัสดเนี่ยจักน้อยนะครับ สูงเติมนะครับกับสบายสบายนะครับเลยตุกเลยตุกคันนี้ใส่ได้เจ็ดตันนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยกให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ อันนี้ก็ห้าเมตรกว่านะครับห้าเมตรกว่า ค่อยๆค่อยๆปล่อยปล่อย นะครับยกให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ โอเคนะครับอีกจักรอบนะครับพี่น้องบ้านเมืองไปลูกนุ่มก็ได้นะครับ โอเคค่อยๆนะครับลูกพี่ค่อยๆ
ปล่อยเกียร์ปล่อยคันเกียร์ได้
สีสีสีลอกสีสีลอก
ตัวคันเกียร์เราอยู่นะบอกคนเนี่ย ยกหัวนี่แหละคันเกียร์คน รถเพื่อน มือมือดึงไว้จะพลาดไปกันรถน่ะ
อีกสูงอีกสูงให้พี่น้องเขาเบิ้ง นะครับอันนี้คือเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับอันนี้เป็นอู่ในบ้านนะครับพี่น้องนี่ครับสามารถบ่ต้องใส่รถเออบ่ต้องใส่คนขึ้นไปปลดถึงรถอีตุกนะครับอันนี้ปล่อยเองนะครับ กะ แข็งแรงนะครับพี่น้อง ยกได้เป็นร้อยสองร้อยตันนะครับนะครับพี่น้องถ้าผู้ใด สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับกะเครื่องยกมันอันนี้ประสงค์เขาจะไปยกไม้ยกไหลยกหัวต่อ ยกอ้อยยกมันได้เบิดนะครับพี่น้องระบบปล่อยเองนะครับ
ปล่อยก็ได้ปล่อย
ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างอ้อยเขาก็ใส่สลิงนะครับใส่สลิงสอดข้างข้างใต้นะครับพี่น้อง
ปล่อยปวดเลย
แล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับ
หายาง
แข็งแรงนะครับเดี๋ยวจะเบิ้งรูปร่างนะครับนี่แข็งแรงนะครับ
ข้าวโพดก็ได้ใส่ถังมันก็ยืดไปง่ายกว่าข้าวโพด
นะครับก็เช็ดซับนะครับพร้อมไปติดตั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าพ่นสีแล้วก็สิไปเลยนะครับ โอเคนะครับสวยงามนะครับ ยกได้สูงห้าเมตรนะครับอันนี้ห้าเมตร อันนี้เป็นฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดว่าท่านคูโบต้าสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ติดตั้งตั้งแต่สามสิบหกขึ้นไปนะครับ สามสิบหก หรือสามสิบสี่ถ้าถ้ามีรถเปรียบเทียบกับเสียให้ได้นะครับ สวยงามนะครับ สุดยอด นะครับที่นี่ก็ สีถอดพ่นสีแล้วก็ไปส่งลูกค้านะครับอันนี้รับติดตั้งนอกสถานที่นะครับราคาก็ตามระยะทางนะครับกะ ราคาจับต้องได้นะพี่น้องเด้อสำหรับราคาเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ ครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับบ่แพงนะครับราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องไปติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ